ญานาชื่อมุจลินทาน,นาราราเกิดสัทธานจึงเข้าไปใกล้แล้วเหลือรอบพระพุทธองค์เป็นขนมแล้วแผ่พังผานอยู่เหนือพระศีรษะป้องกันลมและฝนมิให้ตกต้องพระวรกายได้ นสงบแล้วก็คล้ายขนดบอกแปลงเป็นมานบหน้อยเฝ้าถวายบังคมพระพุทธองค์ข้าพระพุทธเจ้ามุจลินน้าราา ขอถวายอภิวาทต่อพระพุทธองค์ความสนัดเป็นความสุขของบุคคลผู้มีธรรมความยินด,ดีในทีสนัดความไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย ความปราศจากความกำหนัดการพ้นจากกามทั้งปวงเสียได้เป็นความสุขที่ประเสริฐในโลกการกำจัดความถือตัวตนเป็นความสุขอย่างยิ่ง พระพุทธองค์สเสวยวิมุติสุขมาตลอดเจ็ดสัปดาห์ยังไม่ได้สเสวยพระกยาหารถ้าพระองค์จีได้นำผลสมอที่เป็นทิพะยะโอสถจากเทวโลกมาน้อมถวายขอพระพุทธองค์ทรงรับไว้ด้วยเถิด ท่ินทั้งสองนี้เคยทําบุญร่วมก,กับเรามาควรที่เราจะสงเคราะห์ให้ได้พบพระพุทธเจ้าดูสิพี่ตะบุดสะอยู่ดีๆกวีนของเราทุกเล่มก็หยุดนิ่งเหมืนอนรอถูกตรึงติดกับพื้น คนของเราช่วกันเคียนตีวัวให้ออกแรงลากเท่าไรเวียนก็ไม่ยอมขยับเลยอะอืมแปลกจังทำไมถึงอ้านิดทั้งสองพวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าขณะนี้มีมหาบุรุษเพิ่งจะตรัสรูเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ร่มไม้เกตด,ด้านโน้นพวกเจ้าจงไปกราบเคารพและถวายข้าวสัตุก้อนสตุผงที่พวกเจ้านำติดตัวมา พวกเจ้าก็จะพบกับประโยชน์สุขตลอดไปข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองขอถวายข้าวสตุก้อนสตุกผงขอพระพุทธองค์ทรงรับด้วยเถิดบาทของเราหายไปก่อนมันตรัสรู้ เมื่อครั้งที่รับข้าวมัทุปยาตจากนางสุชาดาถาดทองที่ใส่มาได้อธิษฐานบารมีลอยน้ำไปคราวนี้นายพานิตทั้งสองมาถวายอาหาร ไม่ควรจะมีบาทเกินกว่าหนึง่งใบข้าพระพุทธเจ้าทพุทธสและน้องพลิกะขอแสดงตนเป็นอุบาสกในพระพุทธศาสนาและขอถึงพระพุทธกับพระธรรมเป็นสระ,ะที่พึ่งตลอดชีวิต ข้าพระพุทเจ้าทั้งสองปรารถนาจะได้สิ่งของสักอย่างหนึ่งเพื่อไว้สักการะบูชาขอทรงประทานด้วยเถิด ตรัสรู้ธรรมอละเอียดลึกซึ้งยากที่คนทั่วไปจะรู้และปฏิบัติได้บุคคลในโลกนี้มีหลายจำพวก ผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเมื่อฟังธรรมก็รู้และเข้าใจได้ในเวลาอันรวดเร็วเปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่พลน้ำ้ำเมื่อต้องแสงอาทิตย์ก็เบ่งบานทันทีผู้ที่มีสติปัญญาบานกลางเมื่อฟังธรรมและได้รับการอบรมฝึกฝนเพิ่มเติมก็สามารถรู้และเข้าใจได้ในเวลาไม่นานเปรียบเสมือนดอกบัว ที่อยู่ปีบน,น้ำซึ่งจะบานในวันถัดไปพวกที่มีสติปัญญาน้อยเมื่อฟังธรรมและได้รับการอบรมฝึกฝนอยู่เสมอมีความเพียรมีศรัทธาในที่สุดสามารถรู้และเข้าใจได้เปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่ใต้น,น้ำซึ่งจะค่อยๆพ้นน,น้ำแล้วเบ่งบานได้ในที่สุด พวกสุดท้ายแม้ฟังธรรมเท่าไหร่ก็ไม่อาจเข้าใจความหมายหรือรู้ตามได้แต่ก็เป็นปัจจัยให้บรรลุธรรมในภพต่อๆไปเปรียบเสมือนดอกบัวที่จมอยู่กับโคลนตบมีแต่จะตกเป็นอาหารของเต่าปลาไม่มีโอกาสพ้นน้ำเพื่อเบ่งบานเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราจะรักษาชีวิตไว้ เพื่อเผยแผ่พร,ระธําสั่งสองมนมวลมนุษย์จนกว่าพระพุทธศาสนาจะแพร่หลายประดิษฐานมั่นคงเพื่อประโยชน์สุขแก่มวลมนุษย์สาธุนาเสียดาอาลาละดาบสิ้นชีพมาเจ็ดวันแล้ว ส่วนอุทุการดาบทก็มาด่วนจากไปเมื่อวานนี้เองนี่ถ้าอาลาระดาบทยังมีชีวิตยอยู่ต่ออีกเจวันและอุทุการดาบทอยู่คอยท่าอีกเพียงวันเดียวทั้งสองก็จะได้บรรลุอมตะธรรมอย่างแน่นอนพระพุทธองค์ <c oughs> ทรงอย่างรู้ด้วยทิพยญาณถึงความตายของอาลาระดาบทกับอุทกการดาบทแล้วทรงะระลึกถึง ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่เคยปรติบัติเมื่อครั้งที่ทำทุกรกิริยาว่าเป็นผู้มีสติปัญญามากถ้าได้สดับฟังพระธรรมเทศนาจะสามารถบรรลุธรรมได้รวดเร็ว